มาเร็วก๋วยเตี๋ยวเล่นกัน
เหมียว
แม่ผมเล่นอยู่ อย่าเพิ่งเรียกสิ เหนื่อยแล้วแม่ ไม่ไหวเลยแม่ พักก่อนได้ไหมแม่ ไม่ไหวเลยอะแม่ แม่ มาเร็วก๋วยเตี๋ยวออกกำลังกายก่อน แม่ไม่ไหวอะแม่ ก๋วยเตี๋ยวเร็วๆผมเหนื่อยแล้วแม่ แม่ยังไม่เหนื่อยเลย เร็ว ไม่ไหวแล้วแม่ ผมไม่ไหวจริงๆแม่ มาเร็วๆก๋วยเตี๋ยว โอ้ย ไม่ไหวอะแม่ ไม่ไหวขอพักก่อนได้ไหมแม่ ทำไมอ่ะหยุดเล่นทำไม ผม ผมไม่ไหวแล้วแม่ โอ้ไม่ไหวจริงๆครับ